เทพคำนวณเลข VIP งวดวันที่ 31 กรกฎาคม ให้เลขเด่น 1 4 2 เลขชุด 3 ตัว 871 341 540 524 692 ชุด 2 ตัว 16 13 15 18 46 43 45 48 26 23 25 28 อาจารย์อินตางวดวันที่ 31 กรกฎาคม ให้เลขเด่นบน 2 ชุด 3 ตัว 529 925 ชุดคู่โต๊ด 52 59 92 ล่างให้เด่น 8 เลขชุด 2 ตัวล่าง 18 31 38 32 ในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม เลขเด่นบน 0 เข้าหลักหน่วยบน หนุ่มเหนืองวดวันที่ 31 กรกฎาคม ให้เลขวิ่ง 4 5 เลขเด่น 5 ตัว 4 9 1 3 5 เลขชุด 2 ตัว 41 43 49 51 53 59 ชุด 3 ตัว 541 549 159 ในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม เลขเด่น 5 ตัว 6 2 เข้า 2 ตัวล่าง